พบการกระทำที่เสี่ยงต่อชีวิตคนบนท้องถนน ขับซิ่ง ขับแซง แซงไม่เลือก จอดรถนอกป้าย ไม่รับผู้โดยสาร สูบบุหรี่ โทรศัพท์ขณะขับรถ นำรถที่หมดสภาพมาให้บริการ เจอที่ไหนแจ้งได้ทันที ส่งเป็นข้อมูล ภาพ หรือคลิปวิดีโอในช่องทางต่างๆ ดังนี้ โทรศัพท์ 0-2790-2111 และ 0-2790-2222 อีเมล saveyourlife@thaipbs.or.th Website www.thaipbs.or.th/saveyourlife Twitter www.twitter.com/thaipbs Facebook www.facebook.com/thaipbsfan SMS 4268822 MMS 089-810-3432 ภาพหรือคลิปที่ได้รับการคัดเลือกเผยแพร่ทางรายการสถานีประชาชน และ www.thaipbs.or.th/saveyourlife รับของที่ระลึกจากไทย PBS สัปดาห์ละ 10 รางวัล